ไม่ผ่านค่ะ เชิญ
ทำไมถึงไม่ผ่านล่ะครับ ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยนะ
ฉันไม่จำเป็นต้องสัมภาษณ์หรอกนะคะ แค่ดูหน้าก็รู้ ว่าใคร เหมาะสมกับบริษัทของฉัน เชิญค่ะ ประตูอยู่ทางโน้น
ไม่ครับ ผมไม่ไป คุณยังไม่ได้บอกเหตุผลมาเลยนะ แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงผ่านล่ะครับ
ฉันจำเป็นต้องบอกด้วยเหรอ
ครับ
นี่
ทำไมถึงมีฟ้าเขียวด้วยล่ะ มาสัมภาษณ์งานทำไมถึงต้องเอามาด้วยล่ะครับ ผมว่าไม่ต้องมีอะไรแน่
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะหยุด
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ที่คุณไม่เลือกผมเนี่ย เพราะว่าผมไม่มีเงินมายัดใส่ในฟักเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วไงอ่ะฉันจะบอกอะไรให้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยบริษัทที่ไหนเขาก็ทำกันแบบนี้นั่นแหละเคยได้ยินไหมเงินซื้อได้ทุกอย่าง
ผมไม่ยอม เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกประธานบริษัท
เชิญ แล้วคิดเหรอว่าเขาจะเชื่อ ให้ฉันแนะนำอะไรให้ไหมอยู่เงียบๆอย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่า
แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่ยุติธรรมกับผมเลยนะครับ
มีอะไรเหรอคะคุณดา
อ๋อไม่มีอะไรค่ะพอดีว่าคนที่มาสัมภาษณ์งานเขาเข้าใจผิดนิดหน่อยอะค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือว่าผู้หญิงคนนี้เขาแอบติดสินบนโดยการเอาเงินทั้งหมดเนี่ยยัดใส่ไปในฟักเขียวลูกนั้น
จริงเหรอคะ ไหน ฉันขอดูหน่อยค่ะ
ไม่จริงนะคะคือว่าทางบ้านของเขาเนี่ยปลูกฟักเขียวอะค่ะก็เลยเอามาฝากให้ฉันนะคะไม่มีอะไรจริงๆนะคะแต่ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ดูนี่ค่ะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ค่ะ แล้วพวกคุณสองคนชื่ออะไรเหรอคะ
ดิฉันชื่อหลิวหลิวสิริการค่ะ
ผมชื่อพร้อมนิรนันท์ครับ
งั้นเชิญพวกคุณทั้งสองทางนี้
ค่ะ
ลุกออกจากเก้าอี้ของฉันเดี๋ยวนี้
ครับ ขอโทษครับ
รู้ไหมตั้งแต่ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่เนี่ยไม่เคยมีใครกล้ามานั่งเก้าอี้ของฉันเลย แกเป็นแค่พนักงานคนใหม่กล้าดีไงมานั่งเก้าอี้ของฉันฮะ
ขอโทษนะครับ แต่ว่าผมได้ยินรุ่นพี่พูดมานะครับว่าผู้จัดการคนก่อนเนี่ยเขาให้นั่งได้ ผมก็เลยนั่งอะครับ
นั่นมันอดีตแต่นี่ปัจจุบันฉันไม่อยากให้ใครมานั่งเก้าอี้ของฉันเพราะว่าฉันไม่อยากใช้ของร่วมกับใคร หรือว่าพนักงานระดับล่างแบบแกเนี่ยจะเทียบกับฉันล่ะ
เปล่าครับผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับที่ผมนั่งเนี่ยเพราะว่าผมกำลังจะ present งานให้กับผู้จัดการนะครับ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแกไม่คิดอะแหกตาดูสิว่าเก้าอี้ของฉันเนี่ยมันเปื้อนเหงื่อของพนักงานต่ำต้อยของแกหมดละไปซื้อเก้าอี้ใหม่ให้ฉันเดี๋ยวนี้
ซื้อใหม่เหรอครับ <laughs> ผู้จัดการครับผมไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นหรอกครับ อีกอย่างผมทำงานที่นี่ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเก้าอี้ตัวเป็นหมื่นผมไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ
ถ้าไม่มีปัญญาซื้อเนี่ย กราบเท้าฉันสิ ถ้าไม่ทำเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลยนะ
แต่ว่า
อย่าลืมสิว่าฉันมีสิทธิ์ไล่แกออกกราบเท้าฉันและพูดคำว่าขอโทษดังๆทำสิ
ครับ
รีบไปซื้อเก้าอี้ใหม่ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ
โทรมาวะ ฮัลโหลค่ะ
นี่ค่ะ ผู้จัดการของฝากเล็กๆน้อยๆจากฉันค่ะ
คิดว่าจะลืมซะละสวยใช้ได้เลยนะ
ค่ะ
ผู้จัดการครับเก้าอี้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าผู้จัดการทำไมเงินเดือนของผมเนี่ยถึงได้น้อยล่ะครับ
ก็โดนหักไงยังมีหน้ามาถามอีกเนาะทำงานก็ไม่เสร็จและงานที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องยังมีหน้ามาทวงเงินจากฉันอีกเนาะ
แต่ว่าตอนผมเข้ามาทำงานเนี่ยไม่มีกฎข้อไหนบอกเลยนะครับว่าจะหักเงินเดือนพนักงานด้วย
เป็นแค่พนักงานระดับล่างทางบริษัทเนี่ยต้องแจ้งทุกอย่างเลยหรือไงแต่ถ้าไม่พอใจกับเงินเดือนที่ได้อะ เซ็นใบลาออกซะ
ไม่เซ็นครับแล้วผมก็ไม่ลาออกด้วยผมมาที่นี่เพื่อทวงเงินของผมคืนก็แค่นั้นครับ
ได้ไล่ออกดีๆไม่ชอบใช่ไหม รปภ รปภได้ยินไหมมานี่หน่อยสิ
คุณดามีอะไรหรือเปล่าคะ เสียงดังเชียว
ไปเรียกรปภมันลากคอผู้ชายคนนี้ออกไปเลยนะคะ
ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมทำไม่ได้ล่ะคะนี่คือคำสั่ง
ทำไมเหรอครับกลัวว่าผมเนี่ยจะรู้เรื่องของคุณเหรอ ไม่ทันแล้วล่ะ
ผู้จัดการเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่คือเรซูเม่ของคนที่จะเข้ามาสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้ทำยังไงก็ได้ให้ผู้หญิงคนนี้ผ่านการสัมภาษณ์งาน หวังว่าที่ฉันพูดเนี่ยแกจะเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
เข้าใจก็รีบออกไปเลยล่ะ
เออ ผมมีคำถามครับ คุณเป็นคนบอกผมเองว่าที่นี่เราไม่สนับสนุนการทุจริตทุกรูปแบบ แต่ทำไมตอนนี้คุณถึงทำเองล่ะครับ ถ้าคนอื่นรู้จะเดือดร้อนได้นะครับ
แกก็อยากให้ใครรู้สิ ถ้าฉันไม่พูด แกไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้หรอกนะ แกก็รู้นี่ ว่าฉันได้อำนาจมาจากไหน แกเลือกเอานะ ว่าจะยอมหลับหูหลับตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้หรือจะโดนสั่งย้าย แกรู้ใช่ไหมว่าฉันพูดจริงทำจริง
ครับ จะทำตามที่คุณบอกทุกอย่างเลยครับ
แกพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ แต่ถ้าฉันไม่ยอมรับ ก็ไม่มีใครทำอะไรฉันได้หรอกนะ
เพราะว่าคุณยอมรับนะครับ ยิ่งพูดไปก็ยิ่งฟังไม่ขึ้น เพราะว่าผมเนี่ยมีทั้งหลักฐานแล้วก็พยานครบหมดแล้ว
ค่ะ ฉันยอมรับก็ได้ ฉันเอาเงินจากผู้หญิงคนนี้ก็จริง แต่ว่าเขาน่าสงสารมากเลยนะคะ แกเป็นฉันเนี่ย แกไม่รู้หรอก
ใช่ครับ ผมไม่เป็นคุณ ผมไม่มีวันรู้หรอก แต่ที่รู้ๆคือผมเนี่ยจะไม่ติดสินบนเพื่อให้ตัวเองสบายหรอกนะ อยู่ตำแหน่งสูงเปล่าๆแต่ไม่มีจรรยาบรรณในหน้าที่ของตัวเองเลย บริษัทของผมเนี่ยไม่ต้องการคนแบบคุณหรอกนะ ออกไปซะ
เดี๋ยวก่อนนะ แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออก สำเนียกตัวเองด้วยนะ ว่าอยู่ในฐานะไหน อย่ามาอวดดีแถวนี้
ผมไม่จำเป็นต้องอวดดีกับใครหรอกครับ ในเมื่อผมเป็นประธานบริษัทนี้
ฮะ ประธานบริษัท ฮะ ประธานบริษัท <laughs> คิดว่าจะหลอกฉันได้งั้นเหรอ เอามุกกระจอกกระจอกพวกเนี้ยไปเล่นที่บ้านดีกว่านะ ฉันไม่เชื่อหรอก
คุณพร้อมเป็นว่าที่ประธานบริษัท ที่กำลังจะเข้ามารับตำแหน่งเร็วๆนี้ ทีเนี้ยคุณเชื่อหรือยังคะ
ประธานบริษัท คุณพร้อมคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยนะคะ
ดีแล้วครับ ที่คุณขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดได้ แต่ผมคงให้คุณดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะบริษัทผมเนี่ยไม่ต้องการคนทุจริต ต่อไป นางสาวดาไม่มีสิทธิ์ทำงานในบริษัทนี้ รวมไปถึงในเครือบริษัทนี้ด้วย เพราะว่าความผิดของคุณเนี่ยถือว่าเป็นความผิดร้ายแรง ที่ไม่สามารถให้อภัยได้ และได้ทำการติดแบล็คลิสต์นางสาวดา เป็นเวลา 5 ปีว่าเป็นคนทุจริตคอร์รัปชัน
5 ปีเลยเหรอคะ แล้วจะทำงานอะไรเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาใช้ ท่านประธานคะ ให้โอกาสฉันหน่อยนะคะ
ให้โอกาสคุณ มาโกงบริษัทผมงั้นเหรอ
คือท่านประธานคะ
ส่วนคุณผมไล่คุณออก พวกคุณสองคนเนี่ยรีบออกไปจากบริษัทผมได้ละ ก่อนที่ผมจะโทรเรียกตำรวจแล้วลากคอพวกคุณสองคน
ฉันให้เวลาพวกคุณ5 นาทีนะคะ
ในเมื่อคุณน่ะไม่มีผลประโยชน์กับฉันแล้ว งานของขวัญเนี่ยฉันขอแล้วกันนะคะ ส่วนมือถือเครื่องเนี้ย ฉันขอ แทนเงินที่ฉันน่ะติดสินบนคุณละกัน
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนสิ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
คุณลูกค้าไม่ใส่น้ำแข็งเหรอคะ
ไม่เอาค่ะฉันชอบกินแบบธรรมดาจะได้รู้รสชาติของน้ำส้มคั้นที่เข้มข้นแล้วก็ถึงใจ
อ๋อได้ค่ะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล โทรไปไหน เออ
ไอ้พร้อมแก้วปากมาลองแบบนี้ได้ไงรีบเอาขวดมาลองเลยนะแกกะจะกินคนเดียวหรือไงฮะ
เออรู้แล้วนะ เงียบหน่อย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
สวยแล้ว
พี่พงษ์ทำแบบนั้นไม่ได้ หยุดเลย ทำแบบนั้นแหละถูกละมันอันตรายนะรู้ไหม งั้นแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวขายของก่อน ฮะ ทำไมน้ำส้มได้น้อยจัง หยวกฉัน เฮ้ย ก็ปกติดีนี่ ลูกค้าคะ50 บาทค่ะ
อะไรนะคะ50 บาท50 บาทได้แค่นี้เหรอคะ อ๋อ คงเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยเอาแก้วมาเองสินะคุณก็เลยให้ฉันแค่นิดเดียวอะความจริงเนี่ยคุณควรให้ฉันเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยช่วยคุณประหยัดแก้วไปตั้งหนึ่งใบ
มันไม่เกี่ยวหรอกนะคะว่าคุณลูกค้าเอาแก้วมาหรือไม่เอาแก้วมาฉันก็ขายแบบนี้ทั้งนั้นแหละค่ะเหยือกละ50 บาท
แล้วทำไมถึงได้น้อยล่ะคะดูสิได้น้ำส้มไปก้นแก้วแต่คิดเงิน50 บาทเนี่ยนะ
แล้วฉันจะรู้ไหมคะเมื่อกี้ฉันเนี่ยก็เทหมดเหยือกแล้วปกติฉันก็ขายแบบนี้แหละค่ะ
ขายแบบนี้มาก่อนเฮ้อคิดจะโกงลูกค้าเนี่ยทำให้มันเนียนๆหน่อยนะอย่าคิดว่าฉันโง่จนดูไม่ออกว่าแม่ค้าเนี่ยกำลังเอาเปรียบฉันอยู่อะ
เอาเปรียบตรงไหนคะคุณลูกค้าฉันสาบานเลยนะคะฉันไม่เคยเอาเปรียบใครเลยอ๋อที่ได้น้อยเพราะว่าแก้วของคุณลูกค้าเนี่ยใหญ่หรือเปล่าคะ
แล้วที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรล่ะคะ ดูสิกินแค่ไม่อืดก็หมดละ
งั้นเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวฉันเติมให้ใหม่ก็ได้
อ๋อไม่ต้องค่ะฉันไม่อยากกินละ และน้ำส้มของแม่ค้าเนี่ยฉันให้แค่20 บาทพอนะ
ฮะ20 บาทให้แค่เนี้ยฉันก็ขาดทุนหมดสิไม่เห็นหรือไงฉันเนี่ยใช้ส้มแท้ 100% เลย
ขาดทุนอะไรกันฉันมากกว่ามันที่ต้องพูดคำนี้ดูสิฉันมาซื้อน้ำส้มของแม่ค้าแต่ได้น้ำส้มแค่ครึ่งแก้วแถมไม่พอยังคิดเงินเต็มราคาจากฉันอีก ไปดีกว่ากินร้านอื่น
ลูกค้า อะไรวะ เมื่อกี้ก็เต็มเหยือกไม่ใช่หรอ หรือว่าเหยือกฉันรั่ว ก็ไม่รั่วนี่หว่า เฮ้ย ไปได้ไงวะ
อืม โคตรชื่นใจเลยอะพี่
เออพร้อมใส่เยอะเลย
อือหือ ยิ่งใส่น้ำแข็ง ยิ่งเย็นสดชื่นไปเลย
หยุดนะทำอะไรกันอะ ดูน่ากินเชียว
เออ เปล่าครับ ไม่มีอะไร
แล้วน้ำส้มเนี่ยเอามาจากไหน ซื้อมา หรือขโมยมา
ก็ ซื้อมาสิครับ แหม เป็นถึงตำรวจคิดจะดูถูกประชาชนหรือไงครับ
เปล่า ถามดูเฉยๆ ถ้าไม่ได้ขโมยมาก็แล้วไป
จะว่าไปคิดคิดดูแล้วเนี่ยก็ตลกเหมือนกันเนาะเราทำแบบนี้ไปได้ยังไงวะ
ที่เราทำไปเพราะว่าเราเนี่ยขี้เหนียวไงพี่
นี่พร้อมขี้เหนียวอะไรกันพูดจาให้มันดีๆนะ
อ๋อผม จะหมายความว่าเราเนี่ยฉลาดรู้วิธีเอาตัวรอดไงพี่ <laughs> เป็นไงพี่ คำเนี้ยถูกใจพี่ไหม
เออแบบนี้สิค่อยถูกใจพี่หน่อยแต่จะว่าไปอีแม่ค้าคนนี้ก็โง่เหมือนกันเนาะดูไม่ออกแล้วว่าเราเนี่ยกำลังโกงมันอยู่อะ <laughs> ตอนแรกนะพี่คิดว่าเราสองคนเนี่ยจะโดนจับได้ซะละ
โหพี่ไม่โดนจับได้หรอกยายแม่ค้าคนนั้นน่ะแทบจะไม่เห็นผมด้วยซ้ำ อีกอย่างแม่ค้าที่เชื่อคนง่ายเนี่ยเรายิ่งหลอกได้ง่าย
จริงก็อย่างที่เขาว่าเลยเนาะเป็นคนดีก็โดนเอาเปรียบพอเป็นคนโกงก็โดนเกลียดชังไม่มีอะไรที่พอดีเลยเนาะเออดีกว่านายพร้อมแล้วไอ้น้ำส้มที่เราขโมยมาเนี่ย ทำไงดีวะพี่อิ่มแล้วนะกินไม่ไหวละ
พี่แค่กินไม่ไหวก็แค่เอาทิ้งครับอะไรที่ได้มาง่ายๆเนี่ยเราไม่ต้องเสียดายหรอก
งั้นเททิ้งตรงนี้เลยไหมของฟรีไม่ค่อยมีค่าหรอก
จัดไปพี่
มาพร้อม แม่ค้าวันนี้ฉันเอาเหมือนเดิมนะแล้วฉันเนี่ยก็เอาแก้วมาด้วยหวังว่าวันนี้จะได้น้ำส้มคั้นเต็มแก้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เต็มแก้วแน่นอน แต่ต้องไม่ใช้แก้วนี้นะคะ
นี่แม่ค้าโยนแก้วฉันทิ้งแบบนี้ได้ไงอะ
เอ้า แก้วไม่ดีก็ต้องทิ้งสิคะ จะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ไม่ดีตรงไหน แก้วเนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่รู้แหละยังไงวันเนี้ยฉันก็จะใช้แก้วนี้เท่านั้น
ถ้าใช้แก้วนี้ ฉันไม่ขาย อย่าคิดนะคะ ว่าทำอะไรไว้ แล้วฉันจะไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นนะ นี่แน่
โอ้ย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 เจ็บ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  โอ้ยเย็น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 
แกจะรู้มาทำไมตอนนี้เนี่ย
โอ้ย ลืมตัวเลย
ใช่ลืมตัวไปเลยเนาะ อย่าคิดนะว่าทำอะไรไว้แล้วฉันจะไม่รู้อะ
ต่อให้เราหลอกมันเป็น10 ครั้ง20 ครั้งมันก็จับเราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันโง่ไง
เฮ้ยงั้นเราเนี่ยก็จะได้กินน้ำส้มฟรีตลอดเลยดิพี่
เออนี่พี่ว่านะเราใช้วิธีนี้กับร้านอื่นไหมอย่างเช่นร้านชานมไข่มุกร้านอาหารตามสั่งหรือร้านก๋วยเตี๋ยวเลยที่เราชอบไปกินไง
เออพี่เป็นความคิดที่ดีต่อไปนี้เราก็จะได้กินของฟรีทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว
ใช่งานก็ไม่ต้องทำแค่นั่งกินนอนกินอยู่ที่บ้านอุ้ยพร้อมแค่คิดก็สบายแล้วว่ะ
ป่ะพี่ผมว่าเราไปกันดีกว่า
เออส่วนแกเนี่ยเก็บข้าวของไว้ด้วยนะ
อุ้ย
ฉันเนี่ยถ่ายคลิปพวกคุณ ไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยพี่ เอาไงดีอ่ะ มันถ่ายคลิปของเราไว้แล้วอ่ะ เราต้องสวยแน่ๆพี่ผมไม่อยากติดคุกอะพี่ช่วยผมด้วยนะ
โอ้ย แกจะสารภาพทำไมล่ะมันเนี่ยมีคลิปจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้นี่ก็มันบอกเองว่าแอบถ่ายคลิปเราอะ
คนทำผิดร้อนตัวก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว อ๋อ คลิปพวกเนี้ย ฉันถ่ายได้ครบทุกอย่างเลยนะสารภาพมาเถอะเผื่อว่าฉันเนี่ยจะเห็นใจ
สารภาพอะไรฉันเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอคะ งั้นฉันจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความค่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าตำรวจเนี่ยจะทำอะไรกับคุณสองคน
พี่เอาไงดีอะมันจะเอาคลิปของเราไปแจ้งความแล้วพี่เอาไงดีอะ
โอ้ยปล่อยฉันสิ แจ้งไปเลยฉันไม่กลัว
ได้ไม่กลัวใช่ไหม1 9 1ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ รบกวนคุณตำรวจเนี่ยมาจับหัวขโมยที่ร้านน้ำส้มฉันหน่อยนะคะ หลักฐานเหรอคะ มีสิคะ ฉันมีคลิป
พี่มาจริงแน่ๆอะพี่เอาไงดี
ใจเย็นๆก่อน คุณคะฉันว่าใจเย็นๆก่อนนะคะมีอะไรเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนดีกว่าเนาะอย่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ได้ค่ะ เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะคะฉันจะให้คุณพูดอีกที
อ๋อฉันบอกว่าเราเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจากันก่อนดีกว่าเนาะอย่าทำให้เรื่องเล็กเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ฉันกับน้องสารภาพก็ได้ค่ะว่าขโมยน้ำส้มจากร้านคุณไปจริงๆ
ใช่ครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วผมก็ยอมรับผิดแล้ว
ใช่ค่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ขโมยน้ำส้มของคุณไปที่ฉันเอาไปเนี่ยฉันอยากกินของฟรีและไม่อยากเสียตังค์อะค่ะ
ค่ะครั้งนี้ถือว่าฉันให้อภัยแล้วกันนะคะ และฉันมีอะไรจะบอกพวกคุณสองคนด้วยค่ะ คลิปพวกนั้นเนี่ย ฉันไม่มีหรอกค่ะฉันไม่มีหรอกค่ะ ฉันไม่มีหรอกค่ะ
เห็นไหมพร้อมพี่ว่าแล้วไงว่ามันเนี่ยหลอกเราชัวร์มันไม่มีหรอกคิดว่าอะไรพวกนั้นน่ะ
แต่ว่า ฉันเนี่ยไม่มีคลิปพวกคุณสองคนตอนขโมยของก็จริงแต่ว่าฉันมีคลิป ตอนที่พวกคุณเนี่ยสารภาพว่าเป็นหัวขโมย
มันจะมาไม้ไหนอีกวะอย่าบอกนะว่ามันจะหลอกฉันอีกแล้วอะสารภาพอะไรฉันกับน้องเนี่ยยังไม่ได้พูดเลย
แน่ใจนะคะว่าไม่ได้พูด แล้วนี่อะไรคะ ฉันถ่ายคลิปพวกคุณไว้หมดละ ฉันจะเอาคลิปพวกนี้แหละไปแจ้งความ แล้วเจอกันนะคะ พวกหัวขโมยสมัครเล่น
ได้แกกล้าหลอกฉันใช่ไหมแกเนี่ยต้องเจอท่าแม่ไม้มวยไทยสักหน่อยแล้วมาเสีย
พี่อย่าพี่เอา
เอาสิฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเนี่ยจะเจ็บกว่ากันเอามา
มาสิ
จับน้องหยุดนะ
มาสิ ไอ้พร้อมปล่อยพี่สิไอ้พร้อมที่จะห้ามอะไรฉันนักเหรอ <laughs> คุณตำรวจ
ไป โรงพัก จับมันไปเลยค่ะจับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจจับมันไปเลย